วิธีเลือกซัพพลายเออร์ที่เหมาะสมกับเรา เราก็ต้องดูเนาะบริษัทเราผลิตสินค้าอยู่ในตลาดไหน ตลาดล่างตลาดกลางตลาดบนเนาะ มันจะรู้ได้เลยว่าคุณจะซื้อสินค้ามีมอกหรือไม่มีมอก สินค้าคุณมันจะบอกได้ ถ้าสินค้าคุณเป็น high-end คุณมาซื้อสินค้าไม่มีมอกไปผลิต คุณก็เอาเปรียบผู้บริโภคใช่ปะ ถ้าเกิดคนที่ซื้อไปแล้วเขารู้แบบเนี้ย คุณจะไม่ได้รับการสนับสนุนอีกเลย ดังนั้นก็ต้องวิเคราะห์แล้วดูดีๆว่าบริษัทเราอ่ะมันผลิตสินค้าอยู่ในตลาดไหน แล้วจึงให้น้องๆหาของในระดับ คุณภาพสินค้าแบบนั้น ถ้าเกิดบริษัทคุณต้องการลดต้นทุนสุดๆ จะซื้อของแบบต่ำเตี้ยเลยดินก็ได้ เพราะว่าของที่ผลิตมันไม่ได้คุณภาพ ดีมากขนาดนั้น คุณอาจจะต้องมองตลาดต่างประเทศที่เขาผลิต เขาเรียกใช้แรงงานใช้อะไรแล้วทำให้สินค้าเขาถูกลงอย่างเช่นที่จีนอย่างเงี้ย ที่อินเดียอย่างเงี้ย ครูเคยซื้อของนำเข้าจากจีนนะ เพราะอยากได้ที่ราคาถูกเนี่ย ก็ต้องมองในตลาดแบบนั้น ถ้าจะเลือกซัพพลายเออร์ให้เหมาะสม นี่แหละค่ะวิธีเนี้ยที่คุณต้องดูว่าบริษัทคุณผลิตสินค้า ออกไปขายอยู่ในตลาดระดับไหน คุณถึงจะเลือกซัพพลายเออร์ได้อย่างเหมาะสม เหมาะสมในที่นี้ก็คือทำให้ต้นทุนคุณถูกลง จัดซื้อเป็นส่วนหนึ่งที่ทำกำไรให้บริษัทได้มาก ในแผนกนึงเลยนะ ถ้าซื้อของได้ถูกลงนี่เท่ากับผลกำไรเลย แล้วไอ้เรื่องการคุยกับซัพพลายเออร์ให้คุณได้ดีลที่ดี คุณแนะนำคุณไปเรียนในคอร์สเทคนิคเจรจาต่อรองของจัดซื้อนะ คุณจะรู้เทคนิคอันแพรวๆของจัดซื้อ ครูเอาความรู้ทั้งหมดที่ครูได้ทำมา ยี่สิบ กว่าปีที่คุยกับ ผู้บริหารที่คุยกับเซลล์ทั้งหลายเป็นพันๆคนที่เทคนิคครูใส่ไว้ในนั้น คุณไปเอาความรู้มาต่อยอดในส่วนของคุณ คุณมีความรู้ในตัวอยู่แล้ว คุณเจอความรู้ของครูไปผนวกรวมด้วย มันจะทำให้คุณ ได้เปรียบการแข่งขัน มันทำให้คุณมีทริคมีเทคนิคในการพูดคุย อ่ะ ถ้าต้องการอัพความรู้ให้ตัวเองให้มันมีเครื่องมือที่มากขึ้น ก็ไปเอาความรู้ตรงนั้น ในเนี้ยครูจะบอกคุณว่าการที่คุณจะเลือกซัพพลายเออร์ที่เหมาะสมต้องย้อนกลับมาดูภายในตัวเรา หมายถึงภายในบริษัทเราว่าเราผลิตสินค้า เป็นระดับไหนออกไป เราถึงจะหาสินค้ามาตอบโจทย์ได้ เราจะได้ไม่หน้ามืดตามัว อย่างคนเป็นน้องๆอ่ะบางทีก็ไม่ได้รับ การพูดคุยจากลูกพี่ ก็ไม่รู้ว่าเฮ้ยบริษัทมันผลิตสินค้าอยู่ในระดับไหน ดังนั้น ถ้าคุณเป็นน้องๆ คุณก็ต้องคุยกับลูกพี่ว่าเฮ้ยของเราเป็นแบบนี้ไหม ถ้าคุณเป็นลูกพี่ คุณก็ต้องคุยสื่อสารกันให้มากขึ้นกับคนในทีม เขาจะได้ทำงานตามที่คุณต้องการ ไม่ใช่เขาทำมาเอออันนี้รีเจ็ค ไม่ใช่ไม่ใช่ ก็ไม่สื่อสารกัน มันก็เลยทำงานให้ล่าช้าออกไป เวลาก็มีผล กับค่าใช้จ่ายนะ ดังนั้นสื่อสารกันให้มาก ครูขอให้คุณเรียนรู้สิ่งนี้จำเป็น จำเป็นกับคนทำงานจริงๆ ขนาดครู มาเป็นแบบเนี้ยทำแบบเนี้ยครูไม่ได้ทำงานรูทีนอยู่ทุกวันครูยังต้องอัพความรู้ตัวเองอยู่ตลอด แต่ว่าความรู้นั้นมันก็ มันก็ตรงกับที่ครูต้องการ ความรู้อะไรที่ ที่มันเป็นแนวเดียวกับเป้าหมายคุณอะให้คุณไปเอาความรู้ตรงนั้น มันจะช่วยหนุนนำคุณ ครูขอให้คุณเรียนรู้และโชคดีเนาะจากใจ Kruthanya ค่ะ